อันนี้ยังเบาๆนะครับยังเบาๆ
อันนี้คือ warm เหรอเนี่ยรอบนี้คือดูลายก่อนดูลายก่อน
สำหรับท่านใดที่ นั่งอยู่บนรถนะครับแล้วหล่นลงมากลางสนามนะครับเดี๋ยวเราจะมีทีมงานตามเก็บนะฮะ
เรียบนี่คือรู้ว่าเขาจะมีชีวิตรอดจากน้ำใช่ไหมฮะ
ใช่ฮะใช่ฮะ แล้วอันนี้รอบ warm รอบ warm ครับรอบ warm นะ
ต้องวอร์มเลยฮะ
แล้วเดี๋ยวเราจะ warm กันสักประมาณ16รอบนะฮะ
ตอนนี้พี่จิมกำลัง hot lap รถออฟโรดนะฮะ
ใช่
รถพยาบาล standby นะครับ
แกแถมด้วยเหรอ
โอ้
เฮ้ย
โหรอบสุดท้ายแถมว่ะ
special นะ
ตอนนี้ดูจากโดรนนะครับแกเอาจริงนะฮะแกลงไปแล้ว
ตอนนี้ยังอยู่ในสนามออฟโรดนะครับสำหรับคุณผู้ชมที่ไม่เห็นภาพนะฮะตอนนี้รถยังอยู่ในสนามออฟโรดนะครับแต่ว่า
ตอนนี้ นี่มาเนินเอียงยัง
รถนี้รถเริ่มออกจากสนามรถเริ่มออกจากสนามออฟโรดไปแล้วครับเริ่มหายไปในป่าแล้วครับ
เขาเรียกเข้าเข้าธง
นี่ไงผมถึงบอกให้ทำประกันไว้
อ๋อเหรอ
ไม่ก็บอกพี่จิมแล้วบอกว่า
ทำประกันกับอะไรอาเพศประกันภัย
ไม่ใช่ ถ้าอยากได้ก็บอกพี่ยอดดีๆเดี๋ยวเขามีส่วนลดให้ไม่ต้องขโมยไปอย่างนี้ก็ได้
พี่ยอดกลับบ้านไปยังครับเนี่ยน่าจะไปแล้ว
ยังอยู่ยังอยู่น่าจะยังอยู่เดี๋ยวมีช่วง Q&A
คือกำลังเอ๊ะทำไมไปออฟโรดเอ๊ะพอไปดูในสนามออฟโรดก็ไม่มีเว้ยไปไหนแล้ววะ
เขาเรียกหายไปจากเรดาร์ อยู่ๆหายไปจากเรดาร์
ตอนนี้ผู้โดยสารรวมกันเป็นก้อนเดียวแล้วนะฮะ
ครับ ออกมายัง
มาแล้วมาแล้ว
ตอนนี้กำลังเข้าสู่ช่วงแท่นเอียงนะครับเป็น
อ๋อ
มีกิ่งไม้ติดมานะฮะ
เนินเอียง เนินเอียงพี่จิมมี่นี่ขึ้นไปถึง สีน้ำเงินไหม
จากตอนแรกที่พอพี่จิมมี่ขับปุ๊บนี่รถก็เอียงอยู่แล้วนะครับ
อืม
นภัสครับนภัสครับ
ตอนนี้พี่จิมกำลังวิ่งด้วย2ล้อนะครับ
แล้ว ฝั่งคนขับมันอยู่ข้างล่างด้วยไง
ครับ
ผมมาไม่ทันเลย
คือตอนนี้รอบ special ก็
เห็น คือ
อยู่ๆก็พิเศษ
คือเห็นแล้วมันแบบนึกถึงแบบขึ้นรถไฟเหาะตีลังกา เห็นจากภาพนะ
ถ้าผมไม่รู้จักพี่เขาผมรู้ว่าพี่เขาทำรถไต่ถังมาก่อนนะฮะ
ขอโทษนะฮะถ้าเกิดว่าคนนั่งหัวไปอยู่ที่สะดือก็ไม่แปลกนะครับ
ครับผม
ลงน้ำด้วยลงน้ำด้วย เอาลงบ่อน้ำด้วย
อันนี้สวนสยามจริงๆลงน้ำ
สเปรชขึ้นมาเลยนะ
เราหลีกทางให้คุณผู้ชมเห็นอยู่นะครับตอนนี้รถกำลังขึ้นอยู่ครับ
ครับ อ่า
แล้วก็ไปอยู่ที่บริเวณยอดเนินก่อนที่จะลงครับ
อ่า
เล็งครับเล็งครับเราจะลงท่าไหนดีครับฟรีสไตล์กันเชียง
เออ
กุนเชียงครับท่ากุนเชียงครับ
นี่
สมมุติว่าตอนที่ขึ้นไปอยู่จุดสูงสุดของบ่อน้ำอ่ะแล้วพี่จิมก็ปล่อยมือพวงมาลัยแล้วก็ชัน
ครับ
ฉันกลัวความสูง
<laughs> ได้ ครับ
ตอนนี้นะครับแนะนำให้หารถอะไรก็ได้ครับไปจี้ตูดนะฮะ
อ๋อเลย เอา แล้วตอ
ฮะ
นขึ้นจากน้ำนี่แกจะพูดว่ากำไรไหม
ไม่ใช่
กำไร อ๋อเหรอ
ไม่ผมว่าตอนขึ้นน่ะตอนที่รถมันเอ็นขึ้นอย่างเงี้ย
อ่ะลงน้ำไปแล้วนะฮะ
ครับ
แกก็บอกว่าทำไมพลักศีรษะพนันกบาลจังวะ
อ่ะขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้วนะฮะ
รู้เลยว่าเดี๋ยวแกเปิดประตูออกมานี่แกจะพูดคำแรกคือว่าอะไรไอ้พวกชั่ว
หยุด
ไม่เขาไม่ได้ยินเขาไม่ได้ยิน
ไม่ได้ยินไม่ได้ยินไม่ได้ยิน
อ๋อเหรอ
หรอก
ไม่ได้ยิน
ไม่ได้ยิน
แต่เปิดกระจกมาแล้วอะ
เรียบร้อย เรียบร้อย
เมื่อกี้เขามียกนิ้วชมพวกเราด้วยนะ
โอ๊ยตายแล้วมีดัชนี ศักดิ์สิทธิ์
นิ้วโป้งครับนิ้วโป้งเมื่อกี้นิ้วโป้งนิ้วโป้งนิ้วโป้งนะฮะ
นิ้วโป้งนิ้วโป้ง
เมื่อกี้เขายกนิ้วชมพวกเราด้วยนะว่าทำหน้าที่พิธีกรได้ดีมาก
สุดยอด
ไหนบอกรถเก็บเสียงไงครับได้ยินทุกอนูเลย ไปแล้วนะครับอยู่แรงมาเพิ่มนะครับเพราะว่ายกนิ้วมือให้เราเมื่อกี้นะฮะ
ถ้าจะเอาแรงม้าเพิ่มอีกนะครับเอารถไล่แล้วโต๊ะไฟสูง
จี้ตูด
ตอนนี้สังเกตว่าเหยียบคันเร่งเต็มที่นะครับเข้าโค้งเต็มที่สาดเต็มที่
เราพูดบิวเข้าไปเรื่อยๆครับรถจะเร็วขึ้นเรื่อยๆนะ
แรงม้าเครื่องแรงม้าเพิ่มตามแรงด่าเลย
ให้ความรู้สึกเหมือนคนนั่งอยู่ที่ร้านออเทอรี่ครับแต่อยู่ในเครื่องซักผ้า
ครับ
ใช่ แล้วสังเกตว่าพี่จิมมี่เวลาออก hot lap เนี่ยเขาจะออกไปแค่คันเดียว
ครับ
ครับ
คือถ้าไปออกพร้อม instructor เนี่ยถ้า instructor ขับช้าแซงขวาเนี่ยเขาด่านะ
ครับ ครับ
ครับ
อ้าว เนี่ยเลี้ยวซ้ายก็ไม่เปิดไฟเลี้ยว
ไม่ต้องเปิดแล้ว
คุณผู้ชมอาจจะไม่รู้ว่า
ใคร
AYC มีหลายระดับอันนี้คือเต็มแม็กเลยครับ
ครับ อ๋
ครับ
อ๋อ
อ
ตอนนี้ traction ขึ้นแล้วฮะ
ใช
คือถ้าเกิดว่าเลเวล1ก็จะเป็น
่
Active Yaw Control
ครับ
ถ้าเป็นเลเวล2
Active Yell
Control และถ้าเลเวล5 ล่ะฮะ
อันนี้เป็นช่องสองเขาเรียกว่าเป็นกริยาสามช่อง
แล้วถ้าช่อง 3ล่ะ
อ๋อ
ถ้าช่องอีกช่องหนึ่งอ่ะก็ Active Yell ตลอด
ยอเยลเน็ต เติม ed
ยอเยียวยองเงี้ยเหรอ
เยลเยลยอม
คือถ้าใครไม่รู้เราพูดถึงอะไรไปเปิดดูคลิปเปิดตัว XpanderCross ตามช่องต่างๆครับ
เดี๋ยวนะครับตอนนี้ผมลุ้นว่าจะมีออฟโรดรอบ2ไหม
เออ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 
สรุป AYC มันมี5ระดับใช่ไหมครับ
ครับ
มันมี
ครับ
เออ
เราขายของเยอะๆหน่อยฮะ
ใช่
มาแล้วครับมาแล้วเปิดไฟเลี้ยวซ้ายมา
แล้วครับ
ไปเริ่มเร็วแล้วเริ่มแล้ว
เดี๋ยวนะ
เอาละเว้ยเอาละเว้ยรอบสาม
ก็คือ12รอบของจริงนะ
น้ำมันไม่หมดวันนี้ไม่เบรกนะครับ
ครับ
นี่คือตัวอย่างการทดสอบจริงครับในการเผาน้ำมันก่อนที่จะนำรถไปทดสอบอัตราสิ้นเปลือง
อ๋อ ต้องขย่มไหมต้องขย่มไหม
แสด งว่านี่ทำ0ถึง180 120
ใช่ครับ
ครับ เปิดแอร์เบอร์2
ใช่
แต่
วิ่ง
ครับ
ว่านี่นั่ง 4คน
110
นั่ง4คน
ครับ
วิ่ง110เปิดแอร์
เออนั่ง 4 คนเบาะไม่ดันกระบาลนะครับ
นั่ง 4 คน
ฮะ
เข้าโค้งลูกเคียว
เดี๋ยวต้องมีป้ายอีสตินมาตรงนู้น
ดูทรงตอนนี้ผู้โดยสารน่าจะลงไปกองอยู่มุมเดียวกันนะ
ครับ
ก็คุ้นเคยกันเป็นอย่างดีสำหรับคนที่ขับรถผ่านถนนทางด่วนเชียงรากช่วงดึกๆนะฮะ
ครับ
ครับ
จะมีอยู่คันนึงใจเย็นใจเย็น
ครับ
ขับอยู่110ไล่ไม่ไป
แล้วจุดหมายปลายทางก็จะไปจบที่ปั๊มคาลเทคอารี
ใช่ครับ
นะครับ
แล้วก็ถ้าเกิดเด็กปั๊มเติมมันไม่ถูกใจก็มีโดนด่าบอกก่อนนะ
เอ๊ะผมควรจะเห็นนิ้วจังเลย
นิ้วโป้งใช่ไหมฮะ
นิ้วโป้งครับเยี่ยมครับเยี่ยม ไม่ออฟไม่ออฟ
อันนี้สำหรับ คุณผู้ชมที่อาจจะนั่งดูแบบไกลๆเนี่ย
ครับ
ตรงฝากระโปรงเนี่ยไม่ใช่เสาอากาศวิทยุนะครับ
ครับ
คือโกโปร
โกโปรทีมงานนะครับ
เดี๋ยวเขาจะนึกว่าเป็นดีไซน์ใหม่ของ Mitsubishi Xpander Cross
ไม่ใช่ ขอบคุณครับ
อันนี้คือ GoPro